ราชาเมืองคันใหม่เซิร์ก
เร็วเลยครับ
ใช่เหรอ ของไอ้ตลาดเหรอเดี๋ยวลองขับหน่อย ผมบอกแล้วว่ามันโหดวันนั้นขับก็เหมือนตีแปดตำรวจแล้ว แต่ผมบอกเลยว่าสู้ไอแซฟไม่ได้อะ ไอคัน20 ล้านอะกล้าพูดเลย ตอนแรกอะตอนรายงานประมูลอะผมบอกว่าของน้าดีสุด แล้วก็ รองลงมาก็ไอคันนั้นอะไอคัน20 ล้านอะแล้วก็คันนี้
รถจิกมากเซิร์คคันนี้
ลองขับกัน
จิกแบบจิกจัดอะเกาะชิบหายเลยอะ
โอ้ตูดยังออกนิดๆนะ
ลอยไงมันลอย มึงขับดีๆถ้ามึงขับชินอะกูว่ายังไงก็โหด
อืม
กูหนี R50 ไอ้แจ็คไล่ชนไม่ได้อะ
เย้ ได้เหรอ
เออ
ได้เหรอสู้อาผมว่าสู้R50ไม่ได้นะ
มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่หมายถึงว่ามันไล่ในเมืองกูแบบเหนื่อยอะไอ้แจ็คอะ
อ๋อ น้าใช้คันนี้เหรอ
ไม่ใช้ กูกำลังคิดอยู่ว่าเจไดมันจะเอาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะเอ้าขับง่ายอย่างงี้ไม่เอาได้ไงอ่ะ
แต่มันไม่แรงไงเซิร์ก
โอ้โหเฮียแต่โคตรเกลียดรถที่มันเป็นแบบนี้เลยเนี่ยชนเสาไฟฟ้าแล้วเราพลิกเนี่ย ยังเกลียดอ่ะ
ทำไมคนอื่นขับแม่งขับไม่เหมือนกูสักคนเลยวะ
ทำไม
ขับดีๆดิ
ก็เนี่ยขับดีแล้ว
ใช่เหรอ
เออแต่ผมไม่ได้มาเล่น3 วันแล้วมั้งก็เลยเป็นแบบนี้
มึงลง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 กูขอขับให้มึงดูบ้าง
อันนี้จะโชว์เรือ <laughs> หรือ
ไม่แบบเวลากูขับมัน
แล้วจะไป
smooth ไง
แล้วจะไปไหนนะจะไปไหนนะจะไปไหนแล้วจะไปไหนเนี่ย
กูยังไม่ได้นอนเลย
โอ้ยนะเอ้ย
ขอกล้องหน่อยดิขอกล้องหน่อยดิ
รวยตายแล้วมั้งอยู่4 วันรวยตายแล้วมั้ง
เอ้ยวันเฮียเมื่อวานก็มา
อ่ะ ไอ้เหรอเอาเหรอ
เออ
ตอนนี้ก็ไปอีกแล้ว หยุดวันเป็นวันเลยเหรอโอ้ยอิจฉาเว้ยทั้งลุงทั้งน้า
มึงเห็นภาพกูเป็นไง
ตึงมือว่าตึงมือว่าตึงมือว่า นี่ <laughs> นี่อะเต็มเต็มเลยอะ
มึงเห็นภาพเป็นไงอะเมื่อกี้ มันต้องขับอย่างนี้เว้ยเซิร์ฟแบบพุ่งพุ่งไปเลยอะ
สมูทสมูทไปล่ะ ปอดกูช้ำหมดแล้วเนี่ยชนต้องเสาไฟฟ้าตรงกับต้นไม้เนี่ย เออ
เห็นปะ
ชนไปเลยเห็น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 
มันจะแบบรถมันแบบไม่ แกว่งอะ
อ่ะจริงอันนี้ก็จริงไม่แกว่งเนี่ยชนอิฐชนปูนอ่ะแกว่งยังไงอ่ะ
เอานี่มึงส่งยัง
งงอะไรวะนะยัง อะยังทำไงอ่ะลุงบอกให้ลุงออกตังค์ให้ด้วยอ่ะนะ
อ่ะแล้วมึงไม่ส่งเรา
ถ้าเขาเปิดยังแล้ว
เออ พี่โนบอกกูอยู่ว่าเขาจะเปิดใหม่แล้วนะ
แจ๋วแจ๋วดิแจ๋วดิเอางั้นอ่ะ
ไปถามก่อนไปถามเลยว่ามึงจะได้ส่งถูก
ลุงเขาอัดฉีดให้ด้วยนะลุงเขาให้2.5 ล้านด้วยเขาคิดมิโนโตะด้วยมา3 วันที่แล้วอ่ะ
เขาให้ตังค์มึงยัง
เขาบอกว่ากูไม่ให้ตังค์มึงดีกว่าแต่มึงใช้เงินเก่งแล้วเขาก็บอกว่ารอรถไปแล้วค่อยมาเอาตังค์กับกู
อ๋อ
แต่ว่ากลัวไปเลี้ยงหญิงหมดเดือนสอง
กลัวหมด มาถึงอยู่กับลุงก็หมด
เอ้า โอ้โหหนาคนหมิ่นลุงอะลุงไม่ใช้เงิน อะไรวะจะมาเล่นกันนะก็หน่อยนะหนีไปนอน
ว่ากูว่ามึงเอา R8 ไล่คันนี้ไม่ได้แน่นอนนะ
แต่ถ้าคันนี้โดนผมเน่งๆทีเดียวดับ
ต่อให้มึงขับเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่
เฮ้ยเกินไปนะเกินไปเกินไปเกินไป
ใครอะใครอะ ฮัลโหล
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
ไอ้ทักลี่
ครับไงครับพม่าเชิญพม่าหน้าเวที
ถามเอ็กถามไข่ให้หน่อยว่ารถจะจูนได้อีกเมื่อไหร่ remap อะ remap อะ
พี่เอ็กไม่อยู่อะดิ
นี่ไงหัวโดยืนหัวโดเนี่ยใครเนี่ยเล่นแฟร์กันอยู่เนี่ย
เออหัวเหลืองเนี่ย
นางหนูเอ็ก ให้อย่าเรียกพี่เอ็กให้เรียกนางเอ็ก นางเอ็กเอ้า แม่ง
เราจะได้คำตอบได้ไงเนี่ยเราจะได้คำตอบยังไง
เนี่ยพอรู้จะมีงานเข้าเนี่ยไปเลยไม่เห็นเหรอ ต่อหน้าต่อตาเลยไม่เกี้ไปเลยน่ะ หายไปแล้วน่ะ
ทักลี่แม่งวันๆไม่ทำเลยนะเฮียทำทรงอย่างเดียว
ลอง ผมนี่ทรงงานนะดิ ทำทรงงานแน่
เมื่อวานมันแก้สคริปต์อนิเมะ
อันนี้นี่เนี่ย
อนิเมะปั๊มยาเว้ย
ลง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 
เซิร์ฟไปลองดิเซิร์ฟไปลองวิชา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ลองแล้วนี่เหลือน้ำมียาในตัวไหม
รู้แล้ว
เดี๋ยวผมโชว์ trick ใหม่ลงมาลงมาลงมาปั๊มหน่อย ต้องเลงก่อนแป๊บนึง
ไม่กูต้องถืออาวุธก่อนหรือเปล่าหรือไง
ฮะ ไม่ได้ถืออาวุธก็ได้เนี่ยเดี๋ยว
แล้วก็ให้กูปั๊มยาฮะ
ปั๊มยาใช่ปั๊มยาปั๊มยา
หาหน้านะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะอ่ะได้อุ้ยแป๊บนึงกดยากกดยากโอ้ยติดแล้ว
อย่าง
กดยากมากเลยอ่ะไม่ไหววะนะ
อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
กดอีกทีมึงอีกแน่
ผมนึกผมถึงได้บอกมันไง
ไม่ไหวว่ะ
ผมบอกมันว่าอะไรว่านะ
มันยากมากยาก
ให้มันมาหาวิธีแก้ถ้ามันหาวิธีแก้ไม่ได้ก็อวสาน FiveM แค่นั้นแหละ bye bye <laughs> goodbye FiveM ไปเหี้ย
แต่ตอนนั้นผมมองไม่เห็นอ้าวแล้วน้ำไม่เกิดอ๋อลืมไปมัน
โอ้ยตาจะบอดพี่เอง สนุกสนุกเอา
บัตรประกัน
สนุกอะไรอ่ะ
เออ
เอ้า
เฮ้ยพี่เซิร์ฟผมปั๊มได้ด้วย
มองไม่เห็น
เอ้ยเอ้ยจริงๆไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องคิดถึงเหรอคิดถึงพี่ไอ้หนูเอ้ยเดี๋ยวไปซ่ากันดีกว่า
กูด้วยกูด้วย
ว่างมาก
ไปซ่ากันดีกว่าไปซ่า
โคตรเฮี้ยเลยอ่ะไอ้เซิร์ฟ
อะไรพี่
เนี่ยนี่แปลว่ามันเอามึงเอามาใช้ได้ก็แปลว่ายัง
ฟุก
ยังแก้ไม่ได้ดิ
ลอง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 
แปลว่ามึงใช้ก็ยังแก้ไม่ได้ดิ
แก้ได้อะไรอะทำทรงอย่างเดียวดิไอ้นักลี่อ่ะ
บนรถก็ได้เหรอ เอาละเอายังเอายัง
นี่นะหันหลังด้วยก็ได้ เอ้ยหันหลังมันนี่ได้อ่ะปั๊ม แป๊บนึงกดไม่ทัน
โอ้ยเฮ้ยเว้ยเฮีย
โอ้ย
เอาละเดี๋ยวกูบอก
เอาใหม่อีกทีดิเอาใหม่อีกทีดิ
พี่กูบอก
ไอ้เฮีย
โอ้โห
ลุงไว้ก่อนเลย
เฮียจัด
ไอ้ลุงทำรัดไวลิสเลย
เฮ้ย
ไปเอ็มน่าจะอยู่ไม่ได้ละ
อย่างนี้ผมเป็นตัวแข่งได้ป่ะครับ
โอ้ย
โอ้ยพี่เอก สนุกอะไรวะน่ะ
เอางี้
อ่ะ ตาจะบอด
มองไม่เห็น
โหมันเฮียไป
ร้องเพลงด้วยความจำเป็นชีวิตลำเข็นน้อยยายสมาง
หมายถึง สคริปต์ ห มายถึงสคริปต์
อ้าว
แหมยังไม่รอตบมุกเลยเฮียตายแล้ว
ใครตายวะน่ะ
หนีตายซะแล้ว
ยังไม่ทันตบมุกเลยอุตส่าห์
เออ
เพื่อชีวิต
ไอ้เหี้ย
เออดีว่ะ
เท่ป่ะอ่ะไหนลองนะลองปั๊มไปก่อนไปอ่ะไปปั๊ม
เออ
โอ
ย
ปั๊มรัวเลยกู
ม
ตอน
ปั๊มรัวเลย
า
นี้กู
โอ้โห
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะจริงๆนะ
ยา
ที่มึงสาธิตเนี่ยกูมองอะไรไม่เห็นเลยจริง
โอ้ยเนี่ยตอนเรียนไม่ยอมตั้งใจเรียนไงพี่เซิร์กนี่ไงพอมาอย่างนี้มันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง ตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียน
เฮ้ยแล้วทำไมกูปั๊มรัวได้อ่ะตักลี่
ตักลี่เยอะหน่อยพี่
อะ ปั๊มรัวคืออะไรวะ
อาจะบอด
อะไร
เนี่ย
อุ้ยแล้วมันมาติดรถกูตลอดถาวรแล้วจะนังขนาดนี้เฮ้ย
อ๋อยามันลด
เฮ้ย มันมาติดอะไรขนาดนี้ เฮียมันวิบวับวิบวับ เฮ้ย ตาบอดของจริงเรื่องเงี้ยอยู่แบบนี้ไปก่อนละกัน เฮ้ยแล้วมาติดอะไรอย่างงี้วะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ทริค
โอเค
ยัง เอาให้เพื่อน
เอ้า
มันเป็นทริคนะ
ไอ้เซิร์ฟสงสัย
คนเก่ง
อั
รถมึงจะไม่ได้ทำว่ะ
คนเก่ง
นไม่อันนี้เพื่ออะไรเนี่ยเพียก
ไอ้เซิร์ฟ
เท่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 นี่มันโอ้โห
เออ
เมื่อก่อนนี้ผมฝันอยากขับฟารารี่มานานแล้ว
เฟอร์รารี่
ใช่เป็นฟารารี่ฮะ
โอ้ยตากูจะบอกโอ้ย
ไปน่าจะเป็นพรุ่งนี้มั้งไอ้เซิร์ฟ
อันนี้ก็ โอเคที่มาคุยทั้งหมดเนี่ย
มันไม่ตอบอ่ะมันไม่ตอบอ่ะ
โอเค
ฮะ
โอเค
จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไร
เออตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
เอา R8 มา
จะทำอะไรจะทำอะไร
remap
อะ
R8 มา remap
แล้ว
ก็เอาต้องเอาส่งให้วันไหน
ได้ เดี๋ยวต้องถอดล้อก่อนนะ
เออ
ต้องถอดล้อต้องถอดล้อ
นายกประเทศเราแม่งโคตรดีอ่ะดูแบบดูงาน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เยอะเดียเนาะนะเนาะ
เดี๋ยวทิ้งรถไว้สัก
เออ
2-3 วันน่ะ
เออ
ทำกันวุ่นอ่ะ
เดี๋ยว ตามช่างให้
บอก R8 แม่งยิงเฟอร์รารี่ไอสัตว์
เออ ขอบคุณนะคร
ตะกล่องก็ไม่มีด้วยไอ้เหี้ยั
บ สำหรับค่าขนมไอ้เคี้ยว ไม่
รถคันนี้ยางแตกขับต่อได้เซิร์ฟ
ได้สาระขึ้นเยอะเลยมาเวทีอ่ะ ได้ข้อมูลเยอะเลยอ่ะจริงๆ
ไม่ ได้เหี้ยเลย
ไอ้เออ แม่ง
เนี่ยกูอยู่มาทั้งวันนี่กูไม่ได้โกเลยนะเว้ยเซิร์ฟมึงรู้ปะเออ
ได้เหรอวันนี้อยู่ทั้งวันเลยเหรอ
ใช่แต่ไม่ได้โกเลย
เอ้า แล้วไปโกอ่ะ
มันชิลไงมันแบบมันชิลอะ
จริงจริงแต่เล่นเล่นเล่นมันก็ชิว
คือใจอยากพักไงแต่แบบแต่ร่างกายอยากเล่นเข้าใจปะ
อ่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมก็เป็นอยู่ ไอ้เกมมันคิดอะไรอ่ะเนาะเนาะเนาะแต่
เออแล้วเดือนนี้กู stream อย่างน้อยอะ
ชิวๆอ่ะ
เพราะกูไปแคมป์ด้วยไง
อ่า แม่ง แต่รถมันดูแบบ เฟี้ยวๆอยู่นะแล้วรถของน้าแล้วน้าเป็นไงคันน้า
เดี๋ยวรถคันไหนคันของกูเองเลยนะ
แม็กอะไรน่ะแม็กอะไรน่ะ
มันโหดอยู่แล้วมึงยังไม่เคยขับเหรอ
ไม่เคย
ลองไหมล่ะ
มาเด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 
remap ใหม่แล้วก็สูตรกูเองอะ
เย้ผมอยากจูนเองบ้างวะนะขอกล่องหนึ่งได้ปะ ไปจูนอาแปดอ่ะได้ปะได้ปะ
กูมีที่ไหนไม่ถ้ามึง remap R8 ปุ๊บมันจะจูนมันจะให้กล่องมากล่องนึง
ใช่เหรอใช่เหรอผมจูนเองเลยแล้วผม
เออ ถ้ามึงจูนเองแล้วกล่ำก็คือจบนะ
ช่างเซิร์กอ่ะ อ๋อผมก็รับผิดชอบตัวเองอ่ะ
รถดีๆจูนเสียหมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดู ได้นะแต่น้าร้องแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมทำบั๊กด้วยทำบั๊ก
ไม่เอานะแบบว่าให้เอ็กให้ลุงจูนมาก่อนแล้วก็มาบอกกูว่าผมจูนเองอะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยมี ผมนี่แหละตั้งเซิร์ก
ไอ้เหี้ยหน่วยงานที่นี่แม่งประกาศทุกวัน
อะไรวะไส้อิ่วเนี่ยนะไส้อิ่ว
เออ
อะไรจะมันทำอะไรกันวะเนี่ย
จอดจอดจอด
ยืนทำทรง
เออ
จอดจอด
อะไรกันวะเนี่ย
เรื่องมึงแค่นี้แหละเดี๋ยวกูโทรไปไหมกูคุยธุระอยู่
เดี๋ยวกูซ่อม